ทำไมเราต้องมีทั้งตู้ฟักแล้วก็ตู้เกิด ในการทำฟาร์มไก่ชนนะครับสองเครื่องนี้ก็จะจำเป็น ในกรณีที่แม่ไก่ไม่ฟักไข่ แม่ไก่กกไข่ไม่ได้ครับ สองเครื่องนี้จะทำหน้าที่แทนแม่ไก่ อันนี้เป็นตู้ฟักไข่ครับ ตู้ฟักไข่ก็คือจะมีหน้าที่ ให้ความอบอุ่น แล้วก็คอยกลับไข่ให้ครับ ข้างในเขาจะกลับไข่อัตโนมัติ อันนี้ก็จะทำ หน้าที่แทนแม่ อยู่ประมาณ18วัน โดยที่ทำไมเราไม่ให้เกิดที่ตรงนี้เลยทำไมเราต้องมีตู้เกิด เพราะอุณหภูมิตอนช่วงกกไข่แรกๆเนี่ย จะเป็นอุณหภูมิที่ ประมาณ37องศาความชื้นจะอยู่ที่60ครับ แล้วก็ตอนเกิดเนี่ยอุณหภูมิจะต่ำแต่ความชื้นจะต้องสูงขึ้นเพื่อให้ไข่ออกง่าย แล้วสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือถ้าปล่อยให้ไก่ทั้งหมดเกิดในตู้นี้ครับ ตู้นี้จะมีเชื้อโรคเยอะ เพราะว่าเวลาเกิดจะมีของเหลวออกมามันก็จะเป็นอาหารของเชื้อโรคแล้วก็จะสะสมอยู่ในนี้ ทำให้ ไข่ล็อตต่อไปเกิดไม่ดีหรือว่าไก่ตายโคมเยอะครับ ดังนั้นตู้นี้ไก่จะไม่เกิดในนี้เลย กกไว้ประมาณ 17-18 วัน ให้เอามาวางใส่ตู้นี้ เมื่อไก่อายุไข่เนี่ยประมาณ 17-18 วันเนี่ย มันไม่ต้องรับการกลับไข่แล้วเราก็แค่มาพักในตู้นี้ไว้2วัน ก็จะเกิดอยู่ตรงนี้เลยไข่จะเกิดอยู่ตรงนี้เลยครับ โดยที่ตู้นี้เราจะดันความชื้นให้สูง ความชื้นจะต้องสูงมากๆเลย ประมาณ 70 เพื่อให้ไข่ออกง่ายครับ แล้วตู้นี้ยังเป็นตู้ที่คอยอนุบาลลูกไก่เล็กได้ด้วย จะเป็นตู้อบ หรือตู้อนุบาลเป็นอเนกประสงค์ได้ แล้วเมื่อเราทำเสร็จเราก็ ทำความสะอาด ตากแดดฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ อยู่ที่ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นหลักวิชาการจริงๆเขาก็จะใช้ตัวสารเคมีในการลมในการฆ่าเชื้อ แต่สำหรับผมไม่มีตัวนั้นผมก็ใช้แสงแดดฆ่าเชื้อแล้วก็แอลกอฮอล์เช็ดแล้วก็ทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ ตู้นี้ตู้ฟักไข่ อันนี้อยู่ประมาณ 17-18 วันไข่จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาเกิดที่ตรงนี้ครับ มาเกิดที่ตู้เกิด เอามาไว้ที่ตู้เกิด2วัน ปรับอุณหภูมิให้ดีปรับความชื้นให้ดีครับแล้วเขาจะเกิดอยู่ในนี้ ดังนั้นถ้าเราทำฟาร์มไก่ชน2เครื่องนี้จำเป็นนะครับ สองเครื่องนี้จะต้องอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ข้างนอกเย็นกว่าอุณหภูมิที่เราตั้งนะครับ ถ้าหน้าร้อนเนี่ยเครื่องนี้จะทำงานได้ยากครับ เพราะว่าเขาปรับเครื่องนี้ปรับความเย็นไม่ได้ ถ้าอุณหภูมิภายนอกเนี่ย 40 องศาเนี่ย เครื่องนี้ก็จะ ปรับความเย็นไม่ได้นะครับ ก็จะทำงานได้ไม่สมบูรณ์ ก็จะต้องเอาไปตั้งใส่ในห้องแอร์หรือไปตั้งใส่ในห้องน้ำ เพื่อให้อากาศภายนอกเนี่ยเย็นกว่า 37 เครื่องนี้ถึงจะทำงานได้ดี ครับ ก็ใครทำฟาร์มไก่มีปัญหาเรื่องแม่ไก่ไม่กกไข่ แม่ไก่ไม่ฟัก แม่ไก่กกไม่ดีทำร้ายไข่เนี่ย ก็ต้องใช้อย่างเงี้ยครับ กกตู้นี้มาเกิดตู้นี้แยกกัน ทำความสะอาดที่ตู้นี้ครับ นี่ครับ พลิกไข่เองอัตโนมัติ